เนาะพี่น้อง ฮอดไสแล้วพี่น้อง น้องสาวหล้ากับอันเขยหล้าเพิ่นไปเยืองแมงขนูน เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ไอหลายแล้วเจ็บเบิดลำคอ มื้อนี้เฮาก็นอนนาพี่น้อง เฮาเข้าเมือนอนบ้าน 3 คืน มานอนบ้าน 3 คืน เพราะว่าน้องแทนบ่สบาย เพิ่นเลยมานอนนำเฒ่าแม่ มานอนนำเฒ่าแม่ เฮาก็เลยเข้าเมือนอนในบ้านเนาะ มีคนมานอนนำเฒ่าแม่ แล้วเฮาก็เข้ามานอนในบ้าน เพราะบ่ได้ปา มันเป็นเฮือนฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดเด้พี่น้องเอ้ย ปาออกมาแนวนี้ก็คิดฮอดเฮือน เคยนอนผัดบ่ได้นอน ตอนนี้ก็อยู่เถียงคนเดียวพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็ขึ้นไปนอนนำแม่น้องเทน ขึ้นไปนอนนำแม่เฒ่า เฮาอยู่เถียงคนเดียว บ่าวไข่เมือกู้เครื่องอยู่บ้าน เมือกู้เครื่องอยู่เฮือน ย้านฝนตก เฮาก็อยู่นา ถามว่าบ่ย้านบ่ บ่ย้านดอกพี่น้อง บ่ย้านดอกผี <laughs> ย้านแต่คนพี่น้องเอ้ย อันนี้ความจริงเลย ย้านแต่คน น้องแทนเพิ่นก็ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นหลาย มาอยู่พี้ 3-4 คืนเนาะ ก็ดีขึ้นหลายแหละ ก็ยามไฮ่ยามนามาแล้ว ซุมเพิ่นก็อยากเมือ อยากเมือแล้วเฒ่าแม่ก็ให้เมือ น้องแทนก็เมือ โควิดก็ระบาดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ปิดกั้นหมู่บ้านพี่น้อง แต่ละหมู่บ้าน จั่งใดก็รักษาสุขภาพ เบิ่งแยงเจ้าของแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คนนั่นแหละ น้องแคทก็บ่มีหยัง เป็นกำลังใจให้เนาะ โควิดก็ระบาดหนักเข้ามา ไปไสมาไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่เถียงถ่าบ่าวไข่พี่น้อง บ่าวไข่เมือกู้เครื่อง พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาเที่ยวฝั่งลาว อยากมาเล่นนำทีมงานของซุมเฮาเนาะ ก็โควิดซาพู้นแหละพี่น้อง จั่งพากันมาเนาะ ยินดีต้อนรับ เฮาก็คิดไว้อยู่ว่าคันโควิดเซานี่ เฮาสิไปศรีสะเกษ สิไปเล่นนำหลานสาว สิไปหาหลานสาวอยู่ศรีสะเกษเนาะ แต่กี้เฮาก็ไปดู๋ได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้แหละเฮาบ่ได้ไป เอาผัวมานี่แหละพี่น้อง เว้าง่ายๆ เอาผัวมานี่แหละบ่ได้ไปศรีสะเกษนะ แต่กี้น่ะเที่ยวเลยๆ เที่ยวไปนะ ไปดำไฮ่ดำนาก็ไป เพราะว่าหลานสาวเฮาน่ะเพิ่นดำเอานาน่ะ หว่านบ่ออกแล้วก็ไถดำเอา ไปซ่อยหลานสาวดำนา นอนนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้นะ จอมป่วนก็บ่อยู่ เมืออยู่บ้านห้วยปังเลย ผู้ใดคิดฮอดน้องแทนก็เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปช่องแม่น้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นั่นแหละ เฮาก็สิไปยามเพิ่นอยู่ น้องแทนน่ะก็ได้เนาะ เพิ่นก็ คันเฮาบ่ได้ไปเพิ่นก็มาอยู่เนาะ ก็คิดฮอดได้พี่น้องเอ้ย เวลาอยู่ไกลกันแนวนี้ ก็บ่ถือกับว่าไกลดอกเนาะพี่น้อง มื้อน่ะก็สิเอามานอนนำ ก็เพิ่นไข้แฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามา เอามาก็เลยบ่ให้เมือ ให้แม่เพิ่นมานอนนำ ซุมเพิ่นก็มานอนกันสองสามคืนพู้นใด๋พี่น้อง มานอน เฒ่าแม่ก็ลงมานอนนำหลาน แล้วก็เซา แล้วก็พากันฮุบเมือบาดนี้ ฮุบเมือหน้าไฮ่หน้านาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮุบเมือกะ อยู่พุ้นก็บ่มีไผพี่น้องเอ้ย อยู่พุ้นก็บ่มีไผ มีแต่พ่อน้องแทนกับแม่น้องแทนเมือน่ะ พี้ก็เฮาอยู่เนาะ อยู่ไสมันก็บ่ได้ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ กัน ไปมาหากันก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้โควิดเนาะ โควิดก็สิบ่ได้ไปได้มาหากันดุเนาะพี่น้อง ดนๆ ไปมาหากันเทื่อหนึ่ง ก็คุมื้อนี้มันสมัยแบบว่าทันสมัยเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปหากันก็โทรวิดีโอคอลหากันเนาะพี่น้อง โดยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ รักษาดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อ พากันรักษาดูแลสุขภาพ อากาศก็เย็นๆ พี่น้อง สงสัยฝนตกไก่ มื้อเช้านี่ก็เขยหล้าไถหุดนาไว้หว่านกล้า เฮานำทันได้ไถดอกพี่น้อง ถามว่าน้องแคทสิเฮ็ดนากับไผปีนี้ เฮ็ดกับบ่าวไข่หั้นแหละพี่น้อง กับเฒ่าแม่หั้นแหละ ได้ส่ำใดก็กินเนาะ เฮ็ดส่ำเหื่อแฮงเฮามี แต่ถ้าน้องแคทแบบสุขภาพร่างกายนี่ โอ้ย น้องแคทสู้บ่ถอยแหละพี่น้อง อันนี้แบบหน้านามาพัดย้านเฮ็ดเวียกหนักและย้านเจ็บหั้นนะพี่น้อง เจ็บหลัง ย้านเฮ็ดเวียกหนักหลายบ่ได้ คันคือแต่ก่อนน่ะบ่ได้ย้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนานะ แต่ก่อนเฮาก็เฮ็ดสามคน แต่บ่ทันได้มีอันผัว แต่บ่ทันได้อันพ่อน้องแทนขึ้นมากะ เฮ็ดอันนี้กะ พู้นแหละ เฮ็ดกะ คันนั้นบ่แล้วกะ เขาน้องอันนี้ น้องเอิญพู้นแหละสิมาซอย น้องอันนี้กะ ซุมเพิ่นแล้วพู้นแหละเนาะ บ่ยากดอก เฮากะดำส่ำเฮาดำได้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับบ่าวไข่นี่แหละ ค่อยเฮ็ดไปมื้อละไฮ่สองไฮ่ นักสิแล้วเอง น้องแทนกะจักสิแนวใดดอก ซุมเพิ่นกะ แล้วเบิ่งแม่ตีงโตไปทางใดก็บ่ได้ ยามนานี่สิแนวใดแหละ สิเปลี่ยนกันขึ้นกันลงอยู่หั้นแหละ ซุมเพิ่นก็ได้ เมือพู้นแหละ บ่อยู่นำไผพี่น้องเอ้ย อยู่แต่นำแม่ นอนนา นอนนาก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้อง แบบว่าเฮาเคยนอนแต่บ้านเนาะ ออกมานอนนาแล้วเป็นแบบ หมาเห่ามานะ คอกๆ แคกๆ ก็ฮู้เมื่อ ฮู้เมื่อเบิด เสียงรถบ่าวไข่บ่ออกมา จั่งใดกะเอาใจซ่อยเด้อพี่น้อง เอาใจซ่อยสู่ผู้สู่คน สู้มันไปให้ได้พี่น้อง โรคโควิด ผ่านมันไปให้ได้ น้องแคทกลับบ้าน น้องแคทฮับหน้าที่นอนนาคือเก่าคือเดิม ขอบบุญสู่ผู้สู่คน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวของเฮา แล้วก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่คอยติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สบายดี